บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ที่ผสมผสานความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว สำหรับผู้ที่หลงใหลในความแรงและความประณีตของงานออกแบบ รถคันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับทุกมุมมองของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกภายในห้องโดยสาร สมรรถนะเครื่องยนต์เทคโนโลยีความปลอดภัยรวมถึงราคาและความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของในประเทศไทย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่เน้นความดุดันและทรงพลัง สะท้อนถึง ดี เอ็น เอ ของรถตระกูล M จากกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ที่โดดเด่นในสไตล์เฉพาะตัว เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโฉบเฉี่ยว กันชนหน้าและหลังออกแบบให้เน้นความสปอร์ต เสริมด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายเฉพาะของ M ที่ให้ทั้งความสวยงามและการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม สีตัวถังมีให้เลือกหลายสีทั้งสีมาตรฐานและสีเฉพาะของ M ที่ให้ความพิเศษยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก สะท้อนความหรูหราผสมผสานกับความสปอร์ตได้อย่างลงตัว เบาะนั่งหุ้มหนังเมริโนคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าพร้อม memory และฟังก์ชันนวดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัย M แบบมัลติฟังก์ชันพร้อม Paddle Shift หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ทั้งมาตรวัดดิจิทัลและหน้าจอควบคุมกลาง ระบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู iDrive เวอร์ชันล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและการสัมผัส รวมถึงฟังก์ชันชี้นิ้วสั่งงาน Gesture Control ระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมห้องโดยสารยังออกแบบให้เก็บเสียงรบกวนได้ดี ให้ความเงียบและความสบายในทุกการเดินทาง มาพูดถึงขุมพลัง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เอ็ม ที ดับเบิลยู Twin Power Turbo ขนาด สี่จุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดกว่า หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ M Steptronic แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ที่พัฒนาขึ้นสำหรับสมรรถนะสูงโดยเฉพาะ การเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาทีถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากสำหรับรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้ระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension Professional ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ ช่วยให้การขับขี่มีทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Driving Assistant Professional ที่รวมฟังก์ชันควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังเมื่อถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ทั้งโหมดคอมฟอร์ตสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน โหมดสปอร์ตและสปอร์ตพลัสสำหรับการขับขี่ที่เน้นความเร้าใจ รวมถึงโหมด M ที่ให้ผู้ขับสามารถปรับแต่งการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยได้ตามความต้องการเรียกได้ว่ารถคันนี้สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการขับขี่ในสไตล์สปอร์ตได้อย่างครบถ้วน ในเรื่องของราคา บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งเพิ่มเติม ถือเป็นราคาที่สอดคล้องกับสมรรถนะและความหรูหราที่ได้รับเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน แม้ราคาจะสูงแต่ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ เอส ยู วี ที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความหรูหราในคันเดียว สำหรับความคุ้มค่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ความแรงหรือความหรูหรา แต่ยังมาพร้อมความทนทานและการดูแลหลังการขายจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand ที่ให้บริการครอบคลุมทั้งการรับประกัน การบำรุงรักษาและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วยให้ผู้ครอบครองมั่นใจในการใช้งานในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเช่น Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล อี หกสิบสาม เอส หรือ Audi อาร์ เอส คิว แปด จะเห็นได้ว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก มีจุดเด่นที่สมรรถนะเครื่องยนต์ที่แรงกว่า น้ำหนักตัวรถที่สมดุลการขับขี่ที่สนุกและตอบสนองได้ดีกว่า รวมถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าในหลายด้าน ทำให้ เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหา เอส ยู วี ที่ให้ประสบการณ์การขับขี่แบบรถสปอร์ตอย่างแท้จริง อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีค่าการปล่อย ซี โอ สอง ลดลง และผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร หก ดี พร้อมระบบสตาร์ท สต็อปและโหมดขับขี่ Eco Pro ที่ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นในสภาพการจราจรในเมือง สุดท้ายนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์อีกหนึ่งรุ่น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความภูมิใจและรสนิยมของผู้เป็นเจ้าของที่ชื่นชอบในความแรงและความหรูหราในเวลาเดียวกัน สำหรับผู้ที่กำลังมองหา เอส ยู วี สมรรถนะสูงที่ตอบโจทย์ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความแรงเทคโนโลยีความสบายและความปลอดภัย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า เอ็ม สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีล่าสุดในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ ถ้าต้องการให้เพิ่มคีย์เวิร์ด เอส อี โอ คำค้นหาหรือแฮชแท็กสำหรับวิดีโอนี้บอกได้เลยนะครับ ผมสามารถสร้างให้คุณได้ทันที